สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดวันที่ สิบสอง ตุลาคมอายุ สิบแปด ขึ้นไปแล้วทุกทุกท่านนะคะ ที่เกิดในวันอาทิตย์ทุกๆเดือนเกิดทุกๆปีพศเรามาเริ่มต้นกันนะคะ อาจารย์ทายให้ ห้าคำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเราไพ่ใบแรกคือสี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ใบที่สองคือ The Fool นะคะ สีเหลืองส่องแสงสว่างเหมือนกันนะคะ ทำนายว่าอาชีพการงานที่มั่นคง กำลังจะเติบโตไปนะคะ มีโอกาสได้ขยายกิจการนะคะ เรื่องของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านไพ่ใบแรกคือ แปดถ้วย ไพ่ใบที่สองคือ Knight of Cups นะคะ ทำนายว่าการเงินที่ดูเหมือน Infinity หมุนเวียนไปเนี่ยไม่คล่องตัว ข้างหน้าจะมีความคล่องตัว จะเกิดโชคดีในเรื่องของโชคลาภลาภลอย ตรงการแบ่งปันทรัพย์สินนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่ ลูกหนี้ของเรานะคะ นำเงินมาคืนเรา ถือว่ามีความโชคดีนะคะ ทีนี้เรื่องความรักไพ่ใบแรกคือ Ace of Pentacles ไพ่ใบที่สองคือ Wheel of Fortune แน่นอนที่สุดนะคะ สมหวังนะคะ ท่านผู้ใดที่มีความรักอยู่แล้ว จะมีโอกาสได้ไปถึงงานแต่งงานเป็นสร้างครอบครัวนะคะ ท่านผู้ใดที่มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวก็จะดีขึ้น ท่านผู้ใดที่ยังไม่มีใครก็จะเจอคนที่ใช่ เจอคนที่มีกำลังใจให้ ขอให้ทุกท่านโชคดีสมหวังในรักนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบแรกคือ Page of Swords ไพ่ใบที่สองคือ King of Pentacles นะคะ ดาบปัญหาแล้วก็ความ มั่นคงแล้วการลงทุน ทำนายว่าท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว อย่าปล่อยผ่านลงทุนกับร่างกายนะคะ ออกกำลังกายปรึกษาแพทย์ผู้รู้นะคะ นอนหลับให้เพียงพอนะคะ อยากให้ทุกท่าน ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ บำรุงร่างกายนะคะ อะไรที่แพทย์สั่งให้ทำตามท่านอย่างนั้นนะคะ ท่านผู้ใดที่ยังไม่มีอาการเจ็บป่วย ก็อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจ็บป่วยในรูปแบบใดๆนะคะ อย่าปล่อยผ่านนะคะ อยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ทำทุกวันเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วยได้ทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของโชคลาภและลาภลอยไพ่ใบแรกคือสิบไม้เท้าบวกนะคะ ไพ่ใบที่สองคือ Ace of Swords บวกเหมือนกันนะคะ ความมั่นคงและความตั้งใจนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเบอร์ในใจอยู่แล้วนะคะ ตามได้เรื่อยๆหรือมีโอกาสถูกเป็นเศรษฐีนะคะ ท่านผู้ใดที่ไม่มีเบอร์นะคะ ให้ซื้อกับผู้ชายมีโอกาสโชคดี หรือแม้แต่เราฝันเห็นบรรพบุรุษของเรานะคะ ก็มีโอกาสเช็คโชคดีด้วยเช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ลักษณะของคนวันอาทิตย์คือคนใจกล้า คนใจกว้าง แล้วเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงจิตใจดีนะคะ แล้วก็บางครั้งเหมือนคนใจร้อนด้วยความตั้งใจสูงนะคะ แต่ก็เชื่อว่าด้วยฐานเนี่ยคือเป็นคนดี เป็นคนที่มีความสว่างนะคะ สีที่ดีคือแดง ส้ม ทอง แล้วก็ชมพู สีไม่ดีคือดำ น้ำเงินนะคะ เลขที่ดีคือ หก สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ สุขภาพที่ควรระวังคือหัวใจ ตา แล้วก็กระเพาะอาหารนะคะ อัญมณีที่ดีคือทับทิมและโกเมนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ขออวยพรให้ท่านมีความสุข คิดสิ่งใดสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีนะคะ ทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความก้าวหน้าก้าวไกลในทุกๆเรื่องนะคะ มีความสุขสมปรารถนา เป็นเศรษฐีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ